แล้วที่สำคัญไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันสร้างศูนย์แปดพร้อมกันจริงอ่ะทำไมมันต้องบางเมื่อผ่าปากมันหนา ทำไมมันต้องมีรอยตัดเมื่อผ่าปากมันเกลี้ยง
อืม
แล้วที่สำคัญแล้วไอ้ตัวเนี้ยทำไมมันไม่มีในหนังสือทุกเล่มที่เขียน
คุณคุณโอ๊ตเคยเห็นโอ๊ตโอ๊ตเคยเห็นตัวเหรียญผ่าปากที่เป็นทองคำหรือยัง
ครับ มีรูปครับดูได้
ไม่แล้วตัวองค์จริงเคยเห็นไหม
องค์จริงหายาก
ยังไม่เคยเห็น
แต่เราเห็นข้างเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เห็นข้างคือเห็น
อ่าผมส่งรูปให้ได้ไหม
อ่า
อันนี้ของคุณโอ๊ตประมาณนี้นะผมจะถามทางนี้นะ
โอ้โหไม่ต้องหัวเราะผมหรอกเอาเหรียญเก๊มานั่งหัวเราะตัวเองก็เหรียญนี้ <laughs> โธ่
ไม่เป็นไรพี่
เหรียญเนี่ยใครจะบอกว่าแท้แล้วบอกว่า
อ่ะ
มันไม่มีสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว
เอาอย่างนี้
อ่ะ
ใจเย็นนะคือต้องบอกแบบนี้ณตอนนี้ผมตกใจมากคือคนเนี่ยแฟนคลับคุณทั้งสองคนเลยนะ
ครับ
เข้ามาดูอยู่ใน YouTube ของ Facebook เนี่ยนะฮะเอ้ย
ครับ
YouTube ของของโหนกระแสเนี่ยนะฮะ
ครับ
สี่แสนคนแล้วนะ
ครับ
อันนี้แค่ใน YouTube นะสี่แสนคนนะฮะ
ครับ
อีกอันนึงเนี่ยต้องบอกทำความเข้าใจก่อนนะว่า วันนี้ทางฝั่งของตัวอาจารย์ลักษณ์กับโทนมาเนี่ยคือเขามาเป็นเพื่อนของทางบอยถูกไหมฮะ
อ๋อครับอ๋อใช่ครับใช่ครับมาด้วยกันครับ
ใช่ไหมฮะ นี่นี่มามา
มาต่างคนต่างมาเจอกันที่นี่ครับ
ทีเนี้ย ทีนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเออ เราไม่ได้เอามาเพื่อที่จะมา อยู่ข้างบอยหรือข้างใครนะคือแกมาสังเกตการมานั่งดูเฉยๆไม่ได้ให้ไม่ได้ให้พูดอะไร ไม่คือไม่ได้ให้พูดแบบว่าเออวิ